ซึ่งเราก็อยากให้คนดูเนี่ยเขาแยกแยะว่าตัวตนของเราเป็นแบบนี้ แต่งานของเราอะเป็นงานที่เซ็กซี่ คือมันเซ็กซี่เฉพาะเรื่องงานอย่างเดียว การที่เราแต่งตัวเซ็กซี่ใส่ชุดเซ็กซี่หรือว่าชุดว่ายน้ำเนี่ยคนเขามองเขาสำรวจรายละเอียดทุกอย่างเงี้ย แล้วเราจะทนกับสายตาแบบนั้นหวั่นไหวไหม คือตอนนั้นก็รู้สึกเฉยๆนะ เพราะเขาก็ไม่เคยพูดเลยว่าเขาชอบเรา ก็เคยปรึกษาผู้ใหญ่อยู่ว่า คือข่าวมัน มันไปไกลมากเลยอะไรเงี้ย คือแอนก็อยากแบบอยากมาแบบชี้แจงอะไรเงี้ย แต่ผู้ใหญ่เขายังไม่อยากให้ออกมาชี้แจง
โอ้ ต้องยุคนั้นต้องบอกว่ายุคสาวเซ็กซี่ พี่แอนนี่ดังมาก
ค่ะ
ดังขนาดไหนคะพี่แอนในยุคนั้น
ช่วงนั้นคืองานเยอะมากนะคะ แล้วก็มีทั้งงานหนังงานละครเข้ามาพร้อมกันเลย แล้วก็พร้อมกับงานถ่ายแบบด้วย
อืม
นะคะ แล้วก็หลังจากช่วงที่มีผลงานช่วงนั้นก็จะมีงาน เอ่อ ทำอัลบั้มเพลงด้วยค่ะ
เรียกว่างานเข้ามาแบบเยอะหลากหลายมาก
เยอะมากค่ะใช่
แต่เริ่มต้นด้วยงานเซ็กซี่ ต้องถามก่อน
ใช่ค่ะ
พี่แอนเข้ามาในวงการเซ็กซี่ได้ยังไงคะ?
ครั้งแรกที่เข้ามาก็คืองานถ่ายปฏิทินสี ไอ ซี ไอ Auto Color ค่ะ สีพ่นรถยนต์
อืม
จากการชักนำของพี่อุ้งอัญมณีศรีชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รับงานถ่ายแบบเป็นครั้งแรกเลย แล้วหลังจากพอมีถ่ายแบบปุ๊บเนี่ย ก็คือจะมีข่าวมีอะไรออกมาเยอะมาก มีภาพเยอะมาก แล้วก็บังเอิญคุณอาฉลองภักดีวิจิตรได้เห็นภาพปฏิทินออกไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ติดต่อให้เข้าไปแคสติ้งภาพยนตร์
อืม
ค่ะ
ก็ได้เล่นด้วย
ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกเลย มังกรเจ้าพระยาค่ะ
อื้อฮือ ค่ะ ต้องถามก่อนว่าในยุคนั้นน่ะ ซึ่งการถ่ายแบบเซ็กซี่เนี่ยตัดสินใจยากไหมพี่แอน?
ตัดสินใจยากไหมก็ใช้เวลาคิดเป็นเดือนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือปกติเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูป แล้วโดยเฉพาะเราจะต้องมาถ่ายรูปปฏิทินที่มันเป็นภาพเซ็กซี่ภาพเปลือยอย่างเงี้ยมันก็คือ save ตัวเองยากอยู่แล้ว คือแค่ถ่ายภาพปกติเราก็ไม่ค่อยชอบถ่ายอยู่แล้ว แล้วก็ต้องมานั่งถ่ายแบบที่มันเป็นชุดเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ใช้เวลาตัดสินใจ เอ่อ นานเป็นเดือนนะคะ
อืม
ใช่
ไปเจอกันได้ยังไงคะพี่แอนถึงได้แบบ เฮ้ย อยู่ ๆ เขาก็แบบ เฮ้ย พี่แอนมาถ่ายแบบกันไหม อะไรอย่างเงี้ย
คือก่อนหน้านั้นนันเคยเจอพี่อุ้งในกองถ่าย เอ่อ ตอนนั้นมันมีการประกวดเนาะ ประกวด Miss Thailand World แล้วอันก็ไปเข้าประกวดด้วย ก็เลยได้ไปรู้จักพี่อุ้ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คือก็ได้มีการทักทายพูดคุยกัน เราก็ไปเจอช่วงที่พี่อุ้งเขาถ่ายแบบปฏิทินของลิซ่าทีลักษณ์ ซึ่งผลงานพี่อุ้งที่ถ่ายออกมาเนี่ยสวยมาก เห็นแล้วแบบ ถ่ายแบบประทับใจมาก คือตอนนั้นถ่ายลิซ่าออกมาสวยมาก ๆ เลย แล้วแอนก็เห็นว่า เออ ทำไมแบบว่าเขาถ่ายสวยมาก แล้วก็พี่อุ้มเขา เขาก็เห็นรูปร่างเรา ใช่ไหมคะ เขาก็ถามว่าอยากจะถ่ายปฏิทินบ้างไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืม ในยุคนั้นถ่ายปฏิทินถือว่าค่อนข้างแรงทีเดียวเออ
ค่ะ แรงค่ะ ใช่
ด้วยความนั้นเรา ทำไมเราถึงได้ตัดสินใจถ่ายคะพี่แอน จริง ๆ เพราะเราก็มาจากเวทีนางงามเนาะ
อืม คือ คือเรา ตอนเราประกวดเราก็ไม่ได้เข้ารอบเนาะ แล้วก็คือเป็นจังหวะที่ว่าเราก็อยากทำงานด้วย แล้วก็มันเป็นโอกาสที่เขาหยิบยื่นโอกาสให้เราว่า เออ ถ่ายปฏิทินไหม อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นก็อยากได้เงิน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือตอนถ่ายปฏิทินมันจะได้เงินก้อนค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้ว แต่ว่าไม่ได้คาดหวังว่าถ่ายปฏิทินแล้วจะได้เข้าวงการ คือตอนนั้นไม่ ไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่า เออ เอ่อ มันเป็นงานถ่ายแบบที่ถ่ายแล้วก็คือจบ ก็รับเงิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็อยากได้เงินก้อนด้วย ก็เลย เออ คิด คิดทบทวนนานเป็นเดือนเหมือนกันค่ะ
อืม
ด้วยความที่แบบเด็กอะ กำลังอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว อยากมี อยากมีเงิน อยากมี เอ่อ อยากซื้อบ้านหลังใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย อยากมี อยากมีรถ อยากมี อยากมีทรัพย์สิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่า
อืม
เอ๊ะ มัน เราจะต้องทำอะไรมันถึงจะมีทรัพย์สิน อะไรอย่างเงี้ย บาง มันเป็นจังหวะที่มีงานถ่ายแบบเข้ามา แล้วมันเป็นงานถ่ายแบบมันจะได้เงินก้อน อะไรอย่างเงี้ย เราก็เออ
อืม
มันก็ได้เงินก้อนก็น่าสนใจนะ แต่ติดตรงที่ว่าเราไม่ค่อยอยากแบบถ่ายภาพเซกซี เราก็ยังรับไม่ได้ มันก็ต้องคิดเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จากจากความตั้งใจที่เราอยากมีเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วก็เริ่มต้นงานถึงแม้จะเป็นงานเซ็กซี่แต่มันก็คือเป็นงานสุจริต
ค่ะ
แต่แน่นอนว่าด้วยความคิดคนในตอนนั้นก็อาจจะมองว่า
ใช่ค่ะ
เอ๊ะทำไมเราต้องเอาเรือนร่างมาขายหากิน
อืม ๆ
ในความเป็นเด็กตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
การถูกด้อยค่าแบบนี้มันเป็นปมหรือมันเป็นความรู้สึกกับตัวพี่แอนยังไงบ้างไหมคะ
คือตอนนั้นเราก็รู้สึกว่า เออ คนเขาก็มองเราภาพ ภาพเราลบมากเลย อะไรเงี้ย แล้วก็ เอ่อ บางคนเขาก็ไม่ได้ยอมรับเรา บางคนเขาก็เปิดกว้าง แต่ว่าในยุคของ ในยุคนั้นค่อนข้างที่จะ จิ จะยังไม่เปิดกว้าง เขาก็จะมองเราว่า ก็เป็นแบบ ก็เป็นภาพเราก็จะเซกซี ๆ อย่างเงี้ยตลอดเลย คนก็จะมองอย่างเงี้ย แต่เขาก็จะไม่มองมุมอื่นเลยว่าเราสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้น
อืม
จริง ๆ เราก็อยากจะทำอะไรที่มันมากกว่านั้น อยากให้คนอื่นเขาหยิบยื่นโอกาสมาให้เรามากกว่านั้น มากกว่าการถ่ายแบบเซกซี อะไรอย่างเงี้ย แต่คนก็จะเหมือนยึดติดกับภาพเราว่า ภาพเราเซกซีนะ ด้วย ด้วย ด้วยภาพพจน์ที่ออกไป ด้วยรูปร่างที่ออกไป คนก็จะมองว่า ก็ ก็รูปร่างมันแบบเนี้ย เขาก็จะมองว่ามันก็เหมาะกับเซกซีมากกว่า
อืม
อะไรเงี้ย อาจจะไม่เหมาะกับงานอื่นหรือเปล่า
อืม
ซึ่ง ซึ่งเราก็อยากจะรับงานอื่นที่มันไม่ได้เซกซีอย่างเดียว
คือโอกาสมันมาแต่ทางนี้ใช่ไหมพี่แอน
ส่วนใหญ่คนที่หยิบยื่นโอกาสมาก็จะหยิบยื่นโอกาสใน ใน ในภาพเซกซี อะไรอย่างเงี้ยปฏิทิน
อืม
เอ่อ เอ่อ ปฏิทินถ่ายแบบ อะไรอย่างเงี้ยก็จะวนอยู่แค่เนี้ยใช่ค่ะ
ภาพยนตร์เออ โอ้โฮ
ยังหาตัวตนตัวเองไม่เจอด้วยตอนนั้น
ซึ่งพอถ่ายปุ๊บ
ค่ะ
กระแสออกมาตอนนั้นพี่แอนตกใจไหม?
คือเรียกว่ามันแบบคนรู้จักเราชั่วข้ามคืนเลยอะ เป็นอะไรที่เราก็ปรับตัวไม่ทัน แต่เราก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าเห็นภาพตัวเองไปออกสื่อเยอะมาก ลงตีพิมพ์หนังสือพิมพ์เยอะมาก แล้วก็คนก็เริ่มรู้จัก เราก็ เอ่อ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง
อืม
ว่า เอ่อ เราจะเดินไปทางไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็โชคดีที่พี่อุ้มเขาก็ให้คำ คำปรึกษา แล้วเขาก็สอนตลอดว่า เออ ถ้าเราจะต้องเข้าวงการเราต้องทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องวางตัวแบบไหน
อืม อืม ตอนนั้นก็คือเข้าวงการเซ็กซี่อย่างเต็มตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
งานมีงานอะไรต่อ ๆ มาอีกอะ เซ็กซี่ก็คือยังมีถ่ายแบบอย่างต่อเนื่องเนาะ
ก็ยังมีงานถ่ายแบบมาเรื่อย ๆ นะคะ คือครั้งแรกที่ถ่ายก็เป็นปฏิทิน
อืม
หลังจากปฏิทินก็เป็นภาพยนตร์มังกรเจ้าพระยา ซึ่งในบทมังกรเจ้าพระยาก็จะเป็นบทที่เซ็กซี่เหมือนกัน
อืม
ค่ะ ก็จะแบบว่ามีวาบหวิว มีอะไรอย่างงี้บ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มาในแนวเซ็กซี่มาตลอดเลย
เซ็ก ใช้ชีวิตยากขนาดไหนคะ อย่างที่เคยทราบว่าพี่แอนบอกที่บ้านไม่ทราบในตอนแรก ครั้งแรกที่ถ่ายปฏิทินเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ที่บ้านไม่ทราบค่ะ แล้วเราก็ไม่คิดว่าเขาจะทราบด้วย เพราะว่า เอ่อ ที่บ้านเป็นต่างจังหวัด แล้วก็จะไม่ค่อยมีข่าวสารอะไร คือในช่วงนั้น เอ่อ มันค่อนข้างกันดารอะนะคะ แล้วก็หนังสือพิมพ์ก็ไม่ค่อยมี อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเขาคงไม่ทราบข่าวแต่ปรากฏว่า
อืม
คือช่วงนั้นมันก็มีแบบ มันเหมือนมีคนหวังดี อะไรเงี้ย เอ่อ ส่งภาพเซ็กซี่ไปให้ อืม ที่ครอบครัวดู อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เลยตกใจว่าแอนไปถ่ายเซ็กซี่ อะไรเงี้ย ก็พอทางบ้านเขาทราบเขาก็ไม่ค่อยพอใจ แล้วเขาก็ คือพ่อก็ประกาศเลยว่าไม่ให้เข้าบ้านในช่วงนั้น
โอ้โฮ
ช่วงที่ถ่ายแบบใหม่ ๆ นะคะ เขายังไม่ยอมรับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก้าวเข้าวงการนางแบบเซ็กซี่อย่างเต็มตัวใช้ชีวิตยากขนาดไหน เพราะสาวเซ็กซี่ในยุคนั้น
ค่ะ
คนก็ยอมรับค่อนข้างน้อยด้วยเนาะพี่แอน
ถามว่าใช้ชีวิตยากไหม ใช้ชีวิตยากนะคะ เพราะว่า ช เอ่อ ช่วงนั้นน่ะเราก็ต้องเก็บตัวด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อ การที่เรามีงานถ่ายแบบ เราก็ยังมีงานโชว์ตัวเข้ามา มีงานภาพยนตร์ มีงานละครเข้ามาด้วย แต่ว่าเราก็จะไม่ได้เป็นคนที่ไปเที่ยว เพราะ หนึ่ง เราก็ไม่ได้มีเวลา สอง คือเราก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวด้วย เพื่อที่เซฟตัวเองไม่ให้มันมีข่าวที่ไม่ดีออกไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังตัวในการใช้ชีวิต จะไปเดินชอปปิงอะไรก็ ก็ ก็ลำบากนะคะ เพราะว่าคน คนตอนนั้นเนี่ย ถ้าใครเห็นดาราก็จะแบบเป็นจุดสนใจมาก ๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ค่อยได้เดินออก ออกไปชอปปิงหรือออกไปเที่ยวอะไรข้างนอกเงี้ย จะน้อย
เรียก
จะน้อยมากค่ะ
เรียกว่าตอนนั้นชีวิตขาดอิสระเลย
แช แทบจะไม่มีอิสระเลย ส่วนใหญ่จะ จะเก็บตัวมากกว่า
คือเราห่วง
คือแบบ
เราห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยไหมคะหรือว่า
ความปลอดภัยด้วย แล้วก็เซฟตัวเองในเรื่องของแบบการที่ไปเที่ยวบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเจออะไรบ้าง อย่างเงี้ย คือถ้าเราอาจจะเจอคนที่แบบไม่หวังดีเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ save ตัวเองโดยการที่ไม่ ไม่ไปเที่ยว ไม่ ไม่ออกไปใช้ชีวิตข้างนอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็จะมีนาน ๆ ไปเดินช็อปปิงบ้าง เพราะว่าเราต้องแต่งตัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมีบ้าง
อืม กับสายตาที่มองเข้ามาอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีทั้งคนชื่นชมเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คนที่แบบ เออ เขาก็
บางคนเขาก็ Anti เขาก็รับไม่ได้
อืม
เพราะว่าด้วย ด้วยภาพที่ออกไปมันเป็นภาพที่เซกซี แล้วก็หวือหวามาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางคนเขาอาจจะยังรับไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมองเราแบบเป็นภาพลบ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องระวังตัวนิดหนึ่งว่า เออ คนเขาอาจจะมองเราในมุมที่ไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งถ้าเกิดระวังตัวไม่ดี คนก็จะยิ่งมองเราแย่กว่าเดิมอีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่เยอะไหมคะ?
ใช่ ก็พิสูจน์ตัวเองมาตลอดนะคะ เรา คือเราพยายามโชว์ตัวเองให้ ให้รู้ว่าเรา ตัวตนของเราเป็นอย่างงี้ แต่งานที่ออกไปเนี่ยมันเป็นงาน เอ่อ เป็นภาพเซกซี อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งเราก็อยากให้คนดูเนี่ยเขาแยกแยะว่าตัวตนของเราเป็นแบบนี้ แต่งานของเราอะเป็นงานที่เซกซี คือมันเซกซีเฉพาะเรื่องงานอย่างเดียว คือจะบอกว่า เอ่อ ตัวแอนเองเนี่ยไม่ ไม่เคย ไม่เคยใส่ แทบจะไม่ใส่ชุดว่ายน้ำข้างนอกเลย หมายถึงไปเที่ยวทะเลหรือไป ไปว่ายน้ำที่สระ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ใส่ชุดว่ายน้ำ เป็นคนที่ไม่ ไม่ใส่ชุดว่ายน้ำค่ะ
อื ม
คือบางทีไปเล่นน้ำที่ทะเลก็ใส่ขาสั้น อย่างเงี้ย หรือว่า เอ่อ ไปสระว่ายน้ำบางทีก็ใส่ขาสั้น เป็นเป็น
อันนี้
เป็นชุดว่ายน้ำที่เป็นขาสั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นการ save ตัวเอง หรือว่าแบบ เฮ้ย เราไม่อยากให้คนมองแล้ว เฮ้ย เราชีวิตจริงเราก็เซกซีหรือ
คือเรา สหนึ่ง หนึ่ง เรา save ตัวเอง สอง คือเรารู้สึกเขินกับสายตาคนที่มอง อะไรอย่างเงี้ย เราก็ เราก็รู้สึกแบบบางทีเราทำตัวไม่ถูก ถ้าแบบจะต้องเจอสายตาคนที่เขามองจับจ้อง เพราะการที่เราแต่งตัวเซกซี ใส่ชุดเซกซี หรือว่าชุดว่ายน้ำนี่คนเขามอง เขาสำรวจรายละเอียดทุกอย่าง
อืม
เงี้ย แล้วเราจะทนกับสายตาแบบนั้นมันก็ อา อาจจะโซ ทนสายตาแบบนั้นไม่ได้ เราก็คือแต่งตัว safe ที่สุดดี ดีกว่าคนจะได้ไม่มองเราแบบนั้น
อืม
อะไรเงี้ย
แน่นอนยุคนั้นสวยเซกซีขนาดนี้ โอ้โฮ
ค่ะ
มีคนอยากเลี้ยงดูเนาะสมัยนั้นเนาะ
ค่ะ
ยิ่งแบบ โอ้ นางแบบเซกซีด้วย
ใช่ค่ะใช่
นักการมงนักการเมืองท้องถิ่น หรืออะไรคนใหญ่คนโต
ค่ะ
พี่แอนมีไหมคะ?
ก็มีนะคะ มีติดต่อเข้ามา คือ เอ่อ ติดต่อผ่านผู้จัดการส่วนตัว เพียงแต่ว่าแอนไม่ทราบ
อืม
เพราะเขาก็ไม่ได้เล่าให้แอนฟัง แอนเพิ่งมาทราบทีหลังนะคะ เขามา มาบอกแอนทีหลังว่า เมื่อก่อนมีผู้ใหญ่ อะไรเงี้ย แบบนักธุรกิจ อะไรเงี้ย คือแบบชอบแอนมาก ๆ เลย อยากดูแล อะไรเงี้ย คืออยากเป็นแฟนเลย อะไรเงี้ย แต่คือตอนนั้นน่ะแอนเพิ่งเข้าวงการ แล้วแอนก็ยังเด็กด้วย แล้วก็งานเยอะมากเลย คือแอน คือมันไม่มีเวลาที่จะมานั่งสนใจตรงนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ คือใครก็ไม่รู้ที่ชอบเรา เรายังไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เขาเป็นใคร เราก็ไม่ได้ ไม่ได้สนใจ เพราะว่าตอนนั้นน่ะงานมันเยอะมากค่ะ
อืม
อืม
ก็จังหวะที่เราทำงานทุกวันด้วย
ใช่ แล้วก็มี มีช่วงหนึ่งที่เราไปรับงานโชว์ตัว แล้วก็มีแบบนักการเมือง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนพยายามที่จะเข้าหาเรา อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็กลัวไงคะ เพราะว่าแบบมัน <tsk> คือแบบเราไปงานเขา เขาจ้างเราไปงานอะไรเงี้ยค่ะ เราก็คิดว่าไปงานธรรมดา เพราะว่าดาราคนอื่นเขาก็ไปงานเดียวกับเราอะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าเขาให้คนสนิทเนี่ยมาสะกิดบอกพี่เลี้ยงเราว่า เอ่อ เสร็จงานแล้วเดี๋ยวลงมานั่งดื่มกับท่านนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกโอ๊ยตายแล้วอะไรเงี้ย พอเสร็จงานแล้วแบบตื่นเต้นมากจะทำไงอะไรเงี้ย เราก็โทรไปบอกผู้จัดการส่วนตัวว่าอุ๊ยพี่เนี่ยเขามาบอกแอนว่าให้ลงมาดื่มกับเขาอะไรเงี้ย จะทำไงดี พี่เขาบอกอ๋อแอนไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องตกใจบอกอ้าวแล้วอย่างนี้จะจะให้ทำไง พี่เขาบอกว่าก็ขึ้นห้องนอน เอายกหูโทรศัพท์ออก แล้วก็ล็อกห้องปกติคล้องสายยูด้วย แล้วก็อาบน้ำนอน โทรศัพท์มือถือก็ปิดเครื่องไปเลย จบ
อืม
แต่ปรากฏว่าเขามาเคาะห้องจริงๆนะคะ
อุ๊ย
พอถึงเวลาเขาก็มาเคาะห้อง เราก็คือเราก็แกล้งหลับ แกล้งทำเป็นไม่รู้เคาะก็เคาะไป คือฉันหลับฉันไม่รู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ต้องผจญกับเรื่องราวแบบนี้ อยู่นานไหมคะ?
ก็ อืม ระยะหนึ่งค่ะ
อืม ก็คือ
ประมาณ
ก็จะมีแบบถ้าเกิดเป็นงานต่างจังหวัด
ค่ะ
ก็จะเจอเจ้าของงานเคาะห้อง
ก็ ก็ไม่ทุกคนนะคะ ไม่ทุกคน
อือฮึ
ก็มีนี่แหละ มีแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละ บางคนก็พยายามเข้าหาอย่างเงี้ย เราก็พยายามเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมีแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าแบบ เออ ต้องไปนั่งอะ แต่ว่า เฮ้ย เราก็ต้องระวังตัว มีเว้นช่องระยะห่าง อะไรแบบเนี้ย
ไม่มี ไม่มีค่ะ เพราะว่าถ้า ถ้าเราเลี่ยงคือ ถ้าผู้ใหญ่เขาแบบพยายามแบบจะติดต่อเรา แล้วเราก็แกล้งปิดโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ย
อือฮึ
จนบางทีไปเจอที่งานเขาจะบอก อุ๊ย โทรศัพท์น้องใช้รุ่นอะไรอะ ทำไมเป็น เป็น เป็นรุ่นที่รับสายไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาก็เจอคือผู้ใหญ่เขาก็จะแซวๆอะไรเงี้ย เราก็ เราก็ขำๆก็ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
นอกจากคนในวง แล้วคนในวงการล่ะคะพี่แอน
ค่ะ
หนุ่ม ๆ แน่นอน เป็นสาวเซกซีที่แบบโด่งดังมาก ๆหนุ่ม
ค่ะ
ๆ ขนาดไหนคะ?
หมายถึงว่าถ้าคนในวงการเนี้ยแทบจะไม่ แทบจะไม่มีเลย หมายถึงว่าเรา แอนจะเป็นคนที่ไม่คุยกับใครอยู่แล้ว โด โดยปกติเวลาไปงานหรือว่าไปอยู่ในกองถ่ายหรือใดๆก็เราก็จะอยู่กับผู้จัดการส่วนตัวอยู่กับพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะแทบจะไม่คุยกับใครเลย เพราะว่าหนึ่งเราความไม่มั่นใจด้วยว่าคนจะมองเราแบบไหน แล้วเขาจะคิดกับเรายังไง เราก็จะเซฟตัวเองโดยการที่จะไม่ ไม่ ไม่ไปยุ่งกับใครอะไรเงี้ย เราก็จะอยู่ในมุมของเราอะไรเงี้ยค่ะ
คือไม่มั่นใจตัวเอง คือกลัวเขาแบบ
กลัวเขามองเราแบบ เออ เราจะไปแบบตีสนิทกับเขาไหม ไปจ๊อแจ๊เขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือไปพูดคุยอะไรเงี้ย เราก็ อืม เซฟตัวเองดีกว่า เราก็อยู่ในมุมของเราอะไรเงี้ย ก็จะ
คือที่เราไม่ได้คุยกับใคร ไม่ใช่ว่าเราหยิ่ง แต่ว่าเรากลัวว่าเขาจะคิดมากว่า
ไม่ไม่ได้ยิน ค่ะ
เฮ้ย เราไปเกาะเขา กระแสเขา อะไรแบบนี้
ใช่ๆ
ถูกไหมพี่แอน
ๆคือเรา เรากลัว เรากลัวคนอื่นเขาคิดแบบนั้น เพราะว่าด้วยความที่ภาพพจน์เราเซ็กซี่ เราไม่รู้ว่าคนอื่นเขาคิดยัง คิด คิดกับเราแบบไหนอะไรเงี้ย
อืม
ก็เราก็ save ตัวเองดีกว่าว่า เอ่ ไม่ ถ้าเราไม่ได้มีธุระอะไร เราก็ไม่รู้จะคุยอะไร อีกอย่างคือเราเป็นคนที่คุยไม่เก่งด้วย แล้วก็เลยไม่รู้จะเริ่มต้นคุยยังไง อะไรเงี้ยยกเว้นว่าถ้าคนที่เขาแบบอยู่ในวงการนานแล้ว
อืม
หรือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่เขาจะแบบถามเรา อะไรเงี้ย เราจะคุย แต่ถ้าเขาไม่ถามเราก็ไม่ได้คุย อะไรเงี้ยค่ะ
อืม มาอีกเรื่องหนึ่ง พี่แอนบอกว่าไม่ค่อยได้มีหนุ่มๆ แต่มีคนเดียวในวงการเลยเนาะ ที่พี่แอนมีข่าวด้วย
อ๋อ ที่มีข่าวใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
ซึ่งมันก็ติดตัวพี่มาถึงทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
มันไปมายังไงถึงได้ไปพบปะกับพี่หนูได้คะ ถึงแบบ เอ้ย ถึงได้มีงานร่วมกันทำให้คนเข้าใจผิดมา
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าปีเนาะอืม
ใช่ค่ะ ก็คือเห เอ่อ ต้น ต้นเหตุมันเกิดจากที่เราไปถ่ายละครเรื่องหนึ่ง เอ่อ แล้วเราถ่ายประมาณ สามสี่ เดือนได้มั้งคะ ประ ประมาณ สามสี่ เดือน แต่ไม่เคยคุยกับเขาเลย คือเพราะว่าเขาก็จะอยู่กลุ่มเขา แล้วเราอะจะอยู่คนเดียว แล้วเราก็จะไม่ค่อยยุ่งกับใคร เพราะไม่รู้จะคุยอะไรกับใคร อะไรเงี้ย ก็ ก็ ก็ไม่เคยคุยกับเขาเลย ก็ แต่ว่าก็ดูว่าเขาก็ เอ่อ สนุกสนานในกอง อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแซวในกองบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยพอวันปิดกล้องเนี่ย ก็มันก็มีฉากที่เขาต้องแกล้งเรา อะไรอย่างเงี้ย คือทั้งแก๊งเขาต้องแกล้งเรา อะไรเงี้ย แต่บังเอิญเราก็มีงานที่จะต้องไปทำงานต่อ เราก็จะบอกว่าพี่แบบ คือมันต้องปาโคลนใส่เรา อะไรเงี้ย เราก็บอกพี่ปาโคลนใส่ตัว เอ่อ โดนตัว ตัวก็พอนะ อย่าโดนหน้า อย่าโดนหัว อะไรเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวแอนต้องแบบว่าล้างตัวแล้วต้องไปทำงานต่อ อะไรเงี้ย พอแบบ พอเริ่ม พอเริ่มนับปุ๊บเนี่ย เขาปาใส่เบ้าตา อะไรเงี้ย ปาใส่เบ้าตา ปาใส่ผม ใส่หัว อะไรเงี้ย เราก็แบบกรี๊ด <chuckles> เพราะว่าเราก็แบบ เราคิดว่า เฮ้ย เราก็เตรียมกันแล้วนะ ทำไมแบบว่ามาแบบช็อตแรกนี่เจอเบ้าตาก่อนเลย อะไรเงี้ย แล้วเขาก็หัวเราะกัน เขาก็ เขาขำว่าแบบ เอ่อ ทุกคนได้แกล้งแอน อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอปิดกล้องเนี่ย คือตัวพี่เขาอะ เอ่อ ตัว ตัวพี่ดูเองอะ เขาก็แบบแซว อะไรเงี้ย แบบว่า เออ น้องแอนนี่เขาก็น่ารักนะ อะไรเงี้ย มีแฟนยัง อะไรเงี้ย เขาจะแซวถามอย่างเงี้ย เราบอก อ๋อ ไม่มีค่ะ อะไรเงี้ย บอกว่า อา อย่างงี้อะ เป็นแฟน เป็นแฟนพี่ไหม อะไรเงี้ย ก็คือเป็นถามแซวเล่นๆ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นข่าว แต่ปรากฏว่าพอ
อืม
พอมันมีประเด็นตรงนี้เป็นข่าวขึ้นมาเนี่ย คือกลายเป็นว่าผู้ใหญ่เขาก็มองว่า เออ มันก็น่าสนใจนะ แล้วผู้ใหญ่เขาก็มองแบบนี้ก็คือถ้า ถ้าเป็นกระแสด้วยกันมันก็น่าจะดี เพราะหนึ่งมันได้โปรโมทละคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้ารับงานคู่กันเป็นกระแสคู่จิ้น คือในยุคนั้นเขาอาจจะไม่เรียกคู่แจ้ เอ่อ คู่จิ้นใช่ไหมคะ
คู่จิ้นเออ ค่ะ
อาจจะเรียกเป็นคู่ขวัญหรือแบบคู่โปรโมทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คู่ขวัญ อืม
แต่ว่าคือ คือความหมายเดียวกันก็คือมันก็คือคู่จิ้นใช่ไหมคะ ก็คือได้รับงานร่วมกันอะไรเงี้ย หลังจากนั้นก็จะมีข่าวตลอด เพราะว่าผู้ใหญ่เขาก็จะวางให้ ให้โปรโมทร่วมกันอะไรเงี้ยตลอดเลย รับงานร่วมกันก็คือทั้งไม่ว่าจะเป็นเอ่อออกรายการคู่กันแล้วก็ถ่ายถ่ายแบบ
ถ่ายแบบ
ถ่ายแบบขึ้นปกด้วยกัน แล้วก็รับงานโชว์ตัวทั่วประเทศไปคู่กันตลอดเลย
อืม
แต่จริงๆงานเดี่ยวก็มีอยู่แล้วเป็นหลัก
อืม
แต่งานคู่มันก็มีเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองค่ะ
อืม
ใช่
แต่ในความ
แต่ก็จะรับงานด้วยกันตลอดเลยอะค่ะ
แล้วในความใกล้ชิดตอนนั้นจริงๆเราแบบมีหวั่นไหวบ้างไหมคะ
หวั่นไหวไหมคือตอนนั้นก็รู้สึกเฉยๆนะเพราะเขาก็ไม่เคยพูดเลยว่าเขาชอบเรา
อืม
<chuckles> เขาก็ไม่เคยพูด แล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
เออ ก็แกก็เขาเขาไม่ได้แสดงออก เราก็คิดว่าอ๋อโอเคก็ก็นั่นแหละก็ทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม พอมันมีจุดหนึ่งที่ ที่จุดหนึ่งที่ต้องแยกกันเพราะอะไรคะพี่แอน
คือจุดหนึ่งที่ต้องแยกกันมันมันมันไม่ได้เป็นจุดที่แยกกันนะคะ เพียงแต่ว่าพอข่าวมันเฟดไปแล้วก็ต่างคนก็ต่างมีงานของตัวเองอยู่แล้ว คือปกติแล้วเนี่ยแอนก็รับงานโชว์ตัวเดี่ยวอยู่แล้ว ก่อนที่จะเป็นข่าว ก่อนที่จะมีกระแสด้วยกันเนี่ย คือแอนก็รับงานของแอน ตัวเขาเองเขาก็รับงานของเขาอยู่แล้วเป็นเป็นเป็น
เป็นตลกเนาะ
เอ่อเป็นเป็นทีมเป็นคณะของเขาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าพอมีกระแสด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีงานงานคู่เพิ่มเข้ามาแค่นั้นเอง
อืม
นี่พอกระแสมันเงียบไปเอ่องานคู่มันก็จะไม่ค่อยมี มันก็จะเฟดไปโดยโดยธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
อือฮึ แต่เราคิดไหมคะว่ามันจะอยู่กับ คู่กับเรามาถึงทุกวันนี้
ก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะว่ามันจะคือเราคิดว่าเอ่อพอมันไม่มีกระแสเดี๋ยวคนก็เฟดไปเองมันก็ลืมๆไปอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่คิดว่าคนจะจำ
อืม อือฮึ อืม
ค่ะ
คนก็จะคิด คิดไปไกล ต้องบอกคิดไปไกล
คิดไปไกลมาก
ที่บอก เออ เป็น ถึงขั้นเป็นสามีภรรยากันแล้วอะไรแบบนี้
โอ้คิดไปไกลมากเลยอะแอนก็ไม่คิดว่าเขาจะคิดไปไกลขนาดนั้น
เออ
แล้วก็ที่สำคัญคือที่ผ่านมาเอ่อในยุคนั้นมันไม่มีโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ส่วนใหญ่คือข่าวอะไรก็จะเป็นแค่หน้าหนังสือพิมพ์ หรือว่าออกรายการทีวีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่แต่ว่าการคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยมันไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ทราบว่าคนเอ่อคนดูหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาคิดยังไงแล้วเขาเขาพูดถึงเราแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ทราบ
อืม
แต่พอเรามาในยุคของโซเชียลเนี่ยมันก็จะมีการแบบพูดถึง
อืม
พอพูดถึงมันก็ทำให้เราเราเห็นคอมเมนต์เห็นความคิดต่างๆของคนทั่วไปว่าเอ้าคนเขาคิดแบบนี้อะไรเงี้ยคนเขาเชื่อแบบนี้ คือเขาเชื่อภาพที่ออกไป แต่จริงๆภาพที่ออกไปมันก็คือภาพในการทำงาน แต่จริงๆแล้วเรื่องส่วนตัวนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะ
อืม
แต่คนไม่ทราบคนเขาก็จะมองว่าเห็นเห็นไปงานด้วยกัน
อืม
เขาก็คิดว่าอ่ะออกทีวีคู่กัน
อา
คือภาพที่โปรโมทไปมันเป็นแบบนั้น
อืม
ค่ะ
มี
มีค่ะ มี มี มีคนเข้าใจผิดเยอะมาก แต่เราก็ เราก็คิดว่าไม่เป็นไร ก็ผู้ ผู้ใหญ่เขา คือตัวเราเองเราก็เคยปรึกษาผู้ใหญ่อยู่ว่า คือข่าวมัน มันไปไกลมากเลย อะไรเงี้ย คือแอนก็อยากแบบ อยากมาแบบชี้แจง อะไรเงี้ย แต่ผู้ใหญ่เขายังไม่อยากให้ออกมาชี้แจง เพราะว่าเขาก็มองว่า เออ กระแสมันก็ มันก็เป็นกระแสคู่กันโปรโมทละครด้วยอะไรด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
มันก็บวกกับงานของ
มันก็
งานใช่ไหมคะ?
คือมันบวก เอ่อ เรื่อง จะพูดถึงว่าเรื่องงานจริงๆอะ คืองานส่วนตัวของเราก็ มันก็มีงานเยอะอยู่แล้ว ตัวเขาเองงานก็เยอะอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่ามันมีมาเสริมในเรื่องของละครที่สร้างเรตติ้งให้ละครมันแบบน่าสนใจมากขึ้น
อืม
เพราะว่าจากข่าวที่จับคู่แบบเนี้ย มันก็ทำให้คนอยากดูละครที่เราเล่นด้วยกัน แต่จริงๆ คือบทไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อือ ๆ
ค่ะ เพียงแต่ว่าพอมันมีกระแสมีข่าวอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็เลยสนใจอยากดูละครว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ไป เขาไปจีบกันตอนไหน เขาไปอะไรกันตอนไหน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอืม
ทั้งๆที่ในกองถ่ายเขาไม่เคยเห็นคุยกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ
มีคนเข้ามาทักบ้างไหมพี่
ค่ะ
เหมือนว่าหนุ่ม ๆ หล หลายคนก็อยากจีบอะเนาะ แต่ทีนี้แบบ
ค่ะ
เฮ้ย เรา เขาเข้าใจไปแล้ว เอ๊ะ มันใช่หรือไม่ใช่อะเนี่ย
คนก็สงสัยค่ะ คนก็สงสัยก็ถามมาตลอดเลยว่า
อือฮึ
เอ๊ะ ใช่ไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย แต่คือจริงๆแล้วการที่แบบคนที่จะเข้ามีโอกาสเข้ามาจีบแอนน่ะก็น้อย เพราะว่าคือปกติแล้วเนี่ยเวลาการรับงานหรือว่าใดๆก็ตาม จะผ่านผู้จัดการส่วนตัว ผ่านพี่เลี้ยงตลอดเลย แอนจะไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์เอง คือจะมารับโทรศัพท์เองคือช่วงหลังที่เราไม่ได้มีผู้จัดการส่วนตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ
อืม
จะรับโทรศัพท์เองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แต่ก็โอกาสที่คนจะเข้ามาจีบก็ ก็น้อยค่ะ น้อยค่ะ
อืม มีแฟน ต้องมีแฟนบ้างล่ะ
ค่ะ
สวยขนาดนี้
ถามว่ามีไหม คือก่อนหน้านั้นจริงๆใน จริงๆแล้วในช่วง ในช่วงที่เป็นข่าวเป็นกระแสกับตัวพี่หนูเองอะ คือในช่วงนั้นเราก็ เราก็มีคนเข้ามาคุย ถ้าพูดถึงก็มีคนเข้ามาคุยเพียงแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้คบลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่หนึ่งเรื่องของงานเราด้วยมันงานเยอะมากๆเลย แล้วเราก็เลยไม่มีเวลาได้โฟกัสตรงนั้นอะไรเงี้ย พอ พอมาช่วงหลังตอนที่แบบ เอ่อ เฟด เฟดไปแล้วอะไรเงี้ย ก็จะเริ่มแบบมา มามีคนเข้ามาคบ มีคนเข้ามาคบ
อือฮึ
เข้ามาคุยอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีบ้าง มี มีคบบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าบางทีก็จะเป็นระยะสั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม ส่วนใหญ่จะเป็นยังไงบ้างคะ หนุ่ม ๆ หนุ่มในวงการหรือหนุ่มนอกวงการคะพี่แอน
ส่วนใหญ่จะเป็นนอกวงการค่ะ คือในช่วงนั้นจะเป็น
อืม
ส่วนใหญ่เป็นต่างชาติมากกว่า จะ
อุ๊ย
แทบจะไม่มีคนไทยคุยเลย
แต่เราก็สายแนวเซกซี
ก็มี ก็มีบ้างแล้วแต่แบบมัน มันแล้วแต่การคุยอะค่ะ บางคนถ้าคุยแล้วมันคลิกมันใช่ มันก็ มันก็ไปต่อได้อะไรเงี้ย แต่บางคนถ้าคุยแล้วมันไม่คลิกมันไม่ใช่ก็
อืม
เอ่อ ก็ ก็เป็นเพื่อนกัน ก็คุยเป็นเพื่อนธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ช่วงหลังนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้รับงานละครแล้ว มันมันมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเข้ามาด้วย ก็เลยทำให้เราไม่สะดวกที่จะทำงานในวงการบันเทิงบ้างอะไรเงี้ย ก็หันไปทำธุรกิจ หลายๆอย่างก็ลองลองทำดูก่อนอะไรเงี้ย เพราะด้วยความที่เรา เราอยู่กับอาชีพนักแสดงอยู่ในวงการบันเทิงมานาน ซึ่งเราอาจจะไม่เก่ง เราอาจจะมองในเรื่องของธุรกิจไม่ขาด เราก็ต้องเรียนรู้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็หลายอย่าง เราก็เริ่มต้นจากการทำพวกเครื่องสำอางบ้าง อ่ะทำไปสักพักหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ เราก็เปลี่ยนมาทำอย่างอื่นอย่างเงี้ย จนปัจจุบันเราก็ยังทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองอยู่ แล้วก็เอ่อเป็นเกษตรกรด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ เกษตรกรหุ่นแบบนี้
เป็น ใช่ค่ะเป็นเป็นเกษตรกรใช่ค่ะ
ผิวแบบนี้เนี่ยนะ ทำอะไรอะคะพี่แอน
เอ่อ อันนี้ก็ต้องยกความดีให้ให้คุณพ่อคุณแม่เลย เพราะว่าเขาเขาแนะนำว่าอยากให้แอนซื้อที่เก็บไว้ ซึ่งตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลย เราก็เพราะเรามองว่ามันอยู่ต่างจังหวัดอะเราก็ไม่คิดว่าจะได้กลับไปอยู่ ก็เลยไม่ไม่ได้อยากซื้อ แต่ว่าทนตื้อพ่อแม่ไม่ไหว เขาก็อ้าวซื้อซื้อเหอะอะไรเงี้ย เราก็อ้าวก็ ตามใจซื้อก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
พอซื้อแล้วเขาก็ช่วยดูแล ในช่วงนั้นยังไม่ได้กลับไปนะคะ ก็ช่วยดูแลอะไรเงี้ย ดูแลว่าเอ้ยจะต้องปลูกอะไรจะต้องลงอะไรเขาวางแผนให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้น ก็มาทำเป็นปลูกเป็นสวนยางพารา
อ๋อ
แล้วมันก็เลยอยู่มาเป็นระยะระยะยาวอะไรเงี้ย ถือว่าแบบ เป็นการมองการไกลของพ่อแม่ที่ให้คำแนะนำที่ดีมากๆเลย
เป็นเศรษฐีนีกันเลยทีเดียว
โอ้ยยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
<chuckles>
ยังยังยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม
แต่ก็คิดว่ามัน ก็อยากจะอยากอยากจะทำการเกษตรเพิ่มอีกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็มีผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองก็เกิดจากเรื่องปัญหาสุขภาพนี่แหละค่ะ แล้วก็ส่งผลทำให้ เอ่อ เรามีปัญหาเกี่ยวกับระบบฮอร์โมนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้ผมร่วงเยอะ เราก็เลยหันมาสนใจในเรื่องของการดูแล เอ่อเส้นผมอะไรเงี้ยค่ะว่าเอ๊ะปัญหาผมร่วงเราจะทำยังไงแก้ไขยังไง คือเราก็อยากมีผลิตภัณฑ์ดีๆใช้กับตัวเราเอง พอเรามาทดลองใช้แล้วมันเห็นผลกับตัวเอง เราก็อยากทำผลิตภัณฑ์ออกมา เพื่อให้คนที่เขามีปัญหาเดียวกับเรา ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกจริงๆ
อืม
ก็เลยก็เลยเกิดจากสูตรที่เราทดลองใช้ของเราเองอะไรเงี้ยค่ะ พอเราทำก็เลยเอ่อจริงๆทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมาจนถึงปีนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดูแลเส้นผม
อืม คืออะไรคะพี่แอน บอกได้นะคะ
ผลิตภัณฑ์แอนมอร์ค่ะ
อาค่ะ
ก็เป็น hair tonic และแอนมอร์ hair treatment คือจะเป็นผลิตภัณฑ์คู่กันสองตัวนะคะ เป็น hair tonic สำหรับบำรุงรากผมนะคะ ก็
อืม
ลดปัญหาผมร่วงค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ผมแบบแข็งแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตัวตัว hair treatment ก็สำหรับหมักผมก็ดูแลรากผมให้แข็งแรง
อืม
ก็ใช้ควบคู่กันค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เปิดบูท เห็นพี่แอนกันได้บ่อยๆ
ตอนนี้ก็มีเปิดบูธใช่ค่ะ เปิดบูธแล้วก็ขายในในโซเชียลด้วยนะคะ ใน TikTok ใน Facebook ก็มีค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ